ขอแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางของพระกรรมฐานนั้น ส่วนมากจะเข้าใจผิดว่าท่านไม่สนใจปริยัติ ซึ่งนั่นหมายถึงขณะมาปฏิบัติและศึกษามากพอแล้วก็ให้วางลงก่อน ในประวัติของหลวงปู่มั่นที่มีบันทึกไว้นั้น ท่านเน้นปริยัติมาก แนะนำให้ศิษย์ควรได้ศึกษาให้ได้ระดับหนึ่ง และท่านเองก็ศึกษาจริงจังมากนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากในการฟังธรรมและการเผยแผ่ธรรมต่อไป จะได้เข้าใจตรงและง่ายขึ้น สำหรับองค์หลวงตาพระมหาบัวนั้น เป็นที่น่าเสียดายที่คนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจและมองท่านผิด โดยไม่เข้าใจว่าท่านถึงจริงแค่ไหน บางทีก็ตัดสินด้วยกิริยาภายนอก หรือเป็นการสอนศิษย์เฉพาะหน้าโดยตรง ที่จำเป็นต้องใช้ภาษาแรงๆเพื่อโขกสับกิเลสกับคนดื้อด้านบางคน หรือบางครั้งก็ต้องไม่ลืมว่าท่านเกิดมาในยุคอดีตที่คำเหล่านั้นในท้องถิ่นของท่านไม่ใช่คำหยาบ หรือบางทีก็เป็นคำที่คนเฒ่าคนแก่พูดกับลูกหลานปกติ แต่คนใกล้ชิดฟังแล้วจะรู้ว่าท่านพูดด้วยเมตตาไม่ได้พูดด้วยจิตที่หยาบ ตัวอย่างในพระไตรปิฎกก็มีปรากฏชัดนะครับว่าพระอรหันต์พูดคำหยาบติดปาก และพระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าไม่ผิดไม่อาบัติ เพราะพระอรหันต์ทำอะไรสักแต่เป็นกิริยาไม่เป็นกรรม ขาดเจตนา ไม่ได้พูดด้วยประสงค์ร้ายหรือต้องการทำร้ายกันด้วยวาจา เพราะคนบางคนสอนด้วยคำเพราะๆไม่ได้ผล แต่พอใช้คำแรงๆกลับฉุกคิดเห็นภาพชัดก็มีอยู่เป็นประจำนะครับ ทั้งนี้ไม่รวมกับพระหรือคนที่ผิดจริง ที่อาจมีกิริยาเหมือนท่าน แต่เจตนาทางจิตต่างกันคนละด้าน ซึ่งก็ต้องใช้ปัญญาแยกแยะให้ถูกต้องต่อไป ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นบูชาคนผิดได้ หรือใช้เป็นข้ออ้างให้แก่ตนและคนที่ตนนับถือที่จะทำผิดต่อไปได้นะครับ ส่วนตัวแล้วตอนแรกไม่ได้ศรัทธาท่านเลยแม้แต่น้อย แอนตี้ท่าน ปรามาสท่านด้วยซ้ำ แต่ด้วยครูบาอาจารย์หลายท่านที่ผมศรัทธาที่อ่านใจเราได้ และท่านเคารพเทิดทูนหลวงตามาก ก็เลยเอะใจ และลองเปิดใจศึกษาคำสอนของท่าน ก็เลยซึ้งเลยทีนี้ ยังไม่นับกับที่ได้ไปเจอกับเรื่องเหนือธรรมชาติกับองค์ท่านโดยตรงหลายครั้ง ยิ่งการได้พบองค์ท่านโดยตรง ยิ่งสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งความเมตตาและความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านยังประมาณไม่ได้ และเห็นชัดเลยนะครับว่า กับหลายคนท่านปฏิบัติพูดจาน้ำเสียงแตกต่างกับศิษย์หัวดื้อที่ท่านเจาะจงสอนแบบแรงๆกับคนพวกนั้นอย่างไร บางท่านเนี่ยถึงกับไล่เพราะมิจฉาทิฏฐิรุนแรงและดื้อมาก ซึ่งคนไม่เข้าใจก็อาจมองว่าถ้าเมตตาจริงจะขับไล่ทำไม เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ทำเป็นตัวอย่างมาแล้วนะครับ ที่เป็นการไล่ด้วยเมตตา เพราะถ้ายังไม่ขับออกไป เขาจะทำผิดหนักขึ้นและส่งผลเสียกับตัวเขาเองชนิดที่นับประมาณไม่ได้ คือถ้าว่าในเชิงลึก การทำชั่วบางอย่างนั้น ทำชั่วในสำนักที่มีพระอริยะเป็นประธานสงฆ์และหมู่เพื่อนพรหมจารีเป็นพระอริยะ ย่อมส่งผลให้เกิดบาปร้ายแรงมากขึ้นกว่าการไปทำสิ่งเดียวกันหรืออยู่ร่วมกันกับปุถุชนด้วยกันนะครับ ขอฝากข้อคิดสำหรับหลายท่านไว้ถึงเรื่องความเป็นอริยะ ที่มาจากพระไตรปิฎกถึงข้อที่การตัดสินว่าใครดีไม่ดีบรรลุไม่บรรลุ ทั้งที่ภายนอกดูไม่ต่างกับคนธรรมดามีกิริยาไม่เรียบร้อยพูดจาไม่เพราะหรือดูเหมือนยังมีกิเลส พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีเพียงเราหรือคนที่เหมือนเราเท่านั้นถึงจะรู้ได้ว่าใครบรรลุคุณธรรม ส่วนปุถุชนย่อมประมาณไม่ได้ คือรู้ไม่ได้ การปรามาสพระอริยะ ย่อมชื่อว่าทำลายคุณวิเศษของตน คือมนุษย์เป็นสภาพที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมได้ดีที่สุด การปรามาสพระอริยะเท่ากับตัดโอกาสบรรลุหรือก้าวหน้าในธรรมของตน และย่อมไหลลงสู่อบาย หรือถึงความตกต่ำได้รับทุกข์เดือดร้อน โดยเฉพาะหลังจากตายจะเห็นชัดที่สุด แต่ในปัจจุบันก็เอาดีได้ยากทำความสงบจิตได้ยากบรรลุธรรมไม่ได้ และยังมีอีกพระสูตรหนึ่ง ตรัสถึงเทวดาที่บรรลุธรรมตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ก็สามารถรู้ได้ว่าใครบรรลุธรรมหรือไม่ จึงไม่แปลกที่พระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติจำนวนมากจะสรรเสริญบูชาหลวงตาพระมหาบัวและการันตีว่าท่านบรรลุธรรมสิ้นภพแล้ว